Evil Crow เกมที่จะเล่าถึงตัวเราที่รถเสียในชนบท และไม่มีความช่วยเหลือใดๆเลย ตัวเราจึงต้องสำรวจพื้นที่นั้นเพื่อหาอุปกรณ์เครื่องมือในการซ่อมรถ แต่ระหว่างนั้นเราก็ได้ไปค้นพบกับพิธีกรรมอันดำมืดที่เกี่ยวกับปีศาจหรือซาตานอะไรสักอย่างในเรื่องเกมคร่าวๆก็มีแค่นี้แหละ มางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาสตาร์ทเลย ฉันไม่สามารถขับรถคันนี้ไปต่อได้แล้ว บางทีถ้าฉันเดินต่อไปฉันอาจจะพบความช่วยเหลือ ตัวเราก็เป็น พระเอก พระเอกมาทำอะไรในชนบทวะ โอ้ อะไรเนี่ย no ไม่มีทางออกด้วย เราเดินไปไม่ได้ใช่ไหม ดูทรง อะ โอเคกำแพงล่องหน เราคงต้องเข้าไปทางนี้อย่างเดียวแล้วล่ะ กดชิปเพื่อวิ่ง อุ้ย อุ้ย อีกาเหรอ ทั้งอีกาทั้งนกฮูกเลย นี่มันเป็นโรงนาใช่ไหม Interact ฉันต้องการเครื่องมือในการเอาไม้กั้นนี่ออก ฉันควรไปเช็ครอบโรงนานี้เผื่อบางทีฉันอาจจะเจออะไรก็ได้ ต้องสำรวจรอบๆโรงนาสินะ โอ้ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย มันขวาน อ่ะ ได้ละ น่าใช้นี่ในการเปิด เป็นอาวุธก็ได้เนี่ย มา ขออนุญาตนะครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย อะไร รูปพระเยซูเหรอ โอเค ไม่ได้ใช่พระเยซูแล้วล่ะ รูปน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะ หยิบขึ้นมาสิ กุญแจเหรอ พิธีกรรมแปลกๆ รูปพิธีกรรมแบบ กุญแจนี่เอาไปเปิดอะไรวะ อ๋อ ข้างใต้นี้ ต้องเอารถเลื่อนรถแท็กซี่ออกก่อน แล้วก็ต้องใช้น้ำมัน รถใช้งานได้แต่ไม่มีน้ำมัน ต้องไปเอาน้ำมันจากที่ไหนวะ หรือต้องไปเอาจากรถเราหรือเปล่านะ รถเราก็มันมีความเป็นไปได้ผมคิดว่าน่าจะใช่ หรือไปทางนี้ ทางนี้ก็ไม่มีอะไรแฮะ กุญแจเปิดตรงนี้นี่เอง โอเค ไม่ต้องไปที่รถละ ลองเดินไปตามทางแล้วกัน เผื่อเจอ โอ้ เอ้า มีโรงนาอีกที่หนึ่งแฮะ อ่ะนี่มันดาวห้าแฉก สัญลักษณ์ของปีศาจปีศาจร้าย ต้องเข้าไปสำรวจในโรงนาแล้วล่ะ อะไรเลือดเหรอ เลือดหรือน้ำมัน สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย ไม้กางเขน เนี่ยนี่ไงน้ำมัน เอาอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมงั้นกลับแล้วนะครับ โอเคเรา อ่ะ อ้าวเฮ้ย อ้าวอะไรซัมมอน What อ่ะ ว้าว เมื่อกี้ มันหายไปแล้วเมื่อกี้เป็นหุ่นลีกาใช่ปะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ทันแบบมองดีๆด้วย โอ้ลางไม่ดีแน่เลยอ่ะ ขอสำรวจรอบๆแล้วกันเผื่อมีอะไร โอ้ไม่น่ามีอะไรละเรารีบไปกันดีกว่าป่ะ น่ากลัวเป็นบ้าเลย เหมือนไป <laughs> ติดกับดักแล้วแบบบอสถูกอัญเชิญมานั่นไง อะไรวะ ชี้หน้าด่าพ่อด้วยโอ้โห สักเหงื่อไหม เปิดเข้าไปแล้วมีอะไรวะ เอ้าอะไรอะ what ทางน่าจะเป็นทางวงเข้ามามืด แต่แรก ฉันต้องการ pickaxe ในการเอาก้อนหินนี่ออก เราจะไปหา pickaxe มาจากไหนวะ ไม่มีอันนี้อะไรอ่ะไฟฉาย กด F อ่ะนี่ไง แล้วตรงไหน pickaxe วะ เราน่าจะต้องไปกลับไปที่ทางมืดๆนะ นี่ไงโอ้ โห ค่อยๆเดินแล้วกันอ่ะ เป็นหลุมเป็นอะไรขนาดนี้ ผ่านได้แล้ว ถึงเมื่อกี้เหมือนเท้ามันจะแบบ พลิกล้มลงไปก็เหอะ อ๋อ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ฟักเกิดกระตุกอะไรเนี่ยตัวเราเป็นไร นี่ไง pickaxe ได้มาแล้ว โอเควิ่งเลยไอ้หนูไอ้หนูวิ่ง ไปแล้วไอ้หนุ่ม ผีหุ่นไล่กาหรืออะไรก็ช่างเหอะ แล้วไปแล้วไปแล้ว speedrun speedrun ปุ๊บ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  ขุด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  skill ที่ได้มาจากไม้ครับ เร็วๆเข้า ไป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  โอเค น่าจะหนีได้ละ เออเรารอดแล้วสินะ เรามาโผล่ไหนเนี่ย วายตกใจหมดเลย ไอ้ ไส้กรอกอีสาน ลองไปทางนี้แล้วกัน โอ้ อันนี้มันโผล่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไปทางนู่นดีกว่า เสียงกระดิ่งด้วย มาทุกครั้งอุ้ยเฮ้ยมันวิ่งเร็วอย่างวะ เฮ้ยจริงๆเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ไกลผมอยู่เลย ไปแล้วไม่ดูแล้ว ขวาร้ายซ้ายอับปี เอ๊ะทางนี้ดีกว่า โอ้ฉันเห็นบัสแล้วโชคดีจังเลยอ่ะ ตอนนี้ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว บัส คุณรถบัส เฮลมี ไม่มีคนเลย ออกไป สวัสดีครับพวกเรากำลังจะออกพอดีเลยอ่ะ ได้โปรดไปนั่งข้างหลังรอเลยครับ เฮ้ยคุณไม่เร่งกันเล่า ฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ยังมีคนอื่นอยู่ที่รอรถบัสนี้ด้วย อ่ะ เอ้ามันคือรถเอา เอ้าคุณไม่บอกให้มันรีบออกไปเล่า จบ ขอบคุณที่เล่น อ๋อ จบอย่างนี้เลยเหรอมีกี่ฉากจบเนี่ยเดี๋ยวไปดูแบบ แต่ที่ผมไปดูมาก็ไม่มีฉากจบอื่นละ เอาละและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ ขอบคุณที่ดูกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อ